ครับสวัสดีนะครับนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อการเทรดนะครับ กับรายการเมนูเทรดเช่นเคยนะครับ เรามาดูสถานการณ์ของ SET Index นะครับก็วันนี้ perform ได้ค่อนข้างที่จะ ดีแล้วก็เป็นสัญญาณ buy มานะครับแท่งแรก หลังจากนี้นะครับ ถ้า SET Index ยังจะคงยืนยันไปต่อต้อง ต้องอยู่ในโซนของการ sideway ตรงบริเวณนี้แหละนะครับแล้วก็ไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งห้าหกห้า นะครับไม่ควรต่ำกว่าแท่งเทียนตรงนี้แหละนะครับ หรือพยายาม sideway ในกรอบบนนะครับก็จะมองว่าลุ้นแนวต้าน ต่อที่หนึ่งหกหนึ่งห้านะครับแล้วก็ หนึ่งหกสามศูนย์อีกทีนะฮะ มาดูหุ้นที่น่าสนใจในการที่จะเทรดวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเซตเองก็น่าจะ อยู่ประมาณโซนนี้นะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่าหนึ่งห้าหกห้าก็อาจจะถอยลงมาก่อนนะครับ ตัวแรกเลยนะครับเป็น โซล่านะครับ โซลาตอนนะครับ ตัวนี้ก็หลังจากที่เบรกไปค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็ กลับลงมาอยู่ในเส้น trend line ตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่ต้นเทรนพอสมควรผมเพิ่งเห็นวันนี้เหมือนกันนะครับ ก็น่าเสียดายที่ จัดตัวอื่นไปแล้วนะครับ ก็ สวยนะครับสำหรับตัวโซล่านะครับ อตอนนี้เบรก ต้านนี้ขึ้นมาแล้วนะครับกรอบขึ้นมาแล้วหลังจากนี้นะครับก็จะมีต้านอยู่ที่สองสามหกนะครับ แล้วก็ high ที่สองหกศูนย์ ถ้าทะลุสองหกศูนย์ได้ก็จะไป สองจุดแปดสอง เลยทีเดียวนะครับ upside เปิดนะครับยี่สิบกว่าเปอร์เลยนะครับ อืมอันนี้ก็ต้องอดูอีกทีว่า จะเบรกเลยไหมหรือพยายามเลี้ยงตัวตามเส้นเทรนตรงนี้แล้วค่อยยกนะครับ ประมาณนี้ cut เมื่อนะครับ cut เมื่อ หลุด สองจุดศูนย์หก ตรงนี้นะครับกับกรอบล่างนะครับประมาณไม่กี่เปอร์นะครับ กับ upside นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ upside ด้านบน ยี่สิบ นะ ตัวที่สองเป็น paco นะครับ ตัวนี้ผมก็วนเวียนอยู่แถวนี้สักพักหนึ่งแล้วมันเออตอนที่ผมเข้ามันก็ ไม่ไปไหนนะครับตื้อๆตึงๆอยู่ เพิ่งจะมา perform ดีช่วงวันสองวันนี้นะครับ จริงก็เห็นตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับแต่ว่ารอดูการฟอร์มตัว แล้วก็เห็นชัดเจนแล้วว่าน่าจะไปต่อนะครับ ตัว paco เองนะครับก็มีแนวรับอยู่ประมาณ สามจุดสองสี่ นะครับ cut เมื่อหลุด สามจุด หนึ่งสี่ ลงมานะครับ สามจุดหนึ่งสี่ ลงมา ก็จะเป็นจุดคัดนะครับ แนวต้านก็จะมี ไฮของของของวันนะครับก็ สามจุดสี่สี่ นะครับ สามจุดห้าศูนย์ นะครับ ตรงนี้จะเป็นต้าน ก็ น่าจะ พอสมควรเหมือนกันนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ paco นะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามเป็น uv นะครับ เสียดายนะครับ ผมก็พ่องออกไปพอสมควรนะครับ เพราะคิดว่า ตอนช่วงบ่ายๆมันตกลงมาหน่อยนึง แท่งเขียวแท่งแรกนะครับ ก็ยังคงลุ้นต่อกับเพื่อนๆเหมือนกันนะครับสำหรับ uv จุดแนวรับของ uv เนี่ยจริงๆแล้วไม่ควรต่ำกว่า สี่จุดศูนย์สี่ นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ย มันก็จะมองเป็นการไซด์เวย์นะครับ แล้วก็ไม่ได้ วิ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ แนวต้านนะครับ แนวต้านก็คือ สี่จุดหนึ่งสี่ ตรงนี้นะครับ ไฮแรกนะ แล้วก็ น่าจะเป็นโซน สี่สี่ศูนย์ กับ สี่ห้าศูนย์ นะครับ สำหรับตัว uv นะครับ อัพไซด์ก็น่าจะเปิดประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว uv นะครับ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่สี่นะครับเป็น gfpt นะครับ gfpt ก็กำลังฟอร์มตัวนะครับอยู่ในกรอบนะ จริงๆแล้ว gfpt เนี่ยถ้าจะให้สวยจริงๆนะครับต้องทะลุ สิบสองจุดหก ขึ้นไปนะครับเขาจะมองว่าเป็น upside ด้านบนแล้วนะครับมีแนวต้านอยู่ที่ สิบสี่ บาทตรงนี้นะ ก่อนนะครับแล้วก็ น่าจะเป็น สิบ สิบสี่ นะครับแล้วก็ สิบหก นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่ได้ดูไว้นานเหมือนกัน สิบหก นะครับ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบหก นะครับสำหรับตัว gfpt นะครับ จุด Stop Loss คัดว่าหลุด สิบสอง บาทนะครับ เมื่อหลุดต่ำกว่า สิบสอง บาทก็ต้องปล่อยออกมาก่อนนะครับ ตัวที่ ห้า นะครับเป็น nex นะครับ nex ก็เป็นหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นหุ้นกลุ่ม tech นะครับ อันนี้ฟอร์มตัวเหมือนจะงัดขึ้นไปด้านบนนะครับที่ปิดที่ เก้าสามศูนย์ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ เก้าเก้าห้า นะครับถ้าทะลุได้นะครับ E ตัว next เนี่ยน่าจะไปประมาณสัก สิบสอง บาทได้นะครับ วัด ต้องวัด Fibo แล้วมั้งนะ เดี๋ยวลองวัด Fibo ดูนะครับ คร่าวๆตรงจุดนี้แล้วกัน เราจะได้ จุด volume นะครับ จุด Fibo target นะครับคร่าวๆ สิบสองจุดสี่นะครับ ประมาณนี้แหละ ก่อนนะครับ แล้วก็ สิบสี่จุดแปด นะครับ สิบสองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ สิบสี่จุดแปด นะครับ เอา อ่ะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว nex นะฮะ เป็นบูลลิตนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เป็น ea นะครับ ea ก็หลุดนะครับกรอบ trend line ด้านที่กดไว้นะครับ เหมือนกันกับ nex เลยนะครับ ลักษณะกราฟ ตรงงัดตรงนี้คล้ายๆกันนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ยกคู่ไปเลยทั้งแม่ทั้งลูกนี่ก็มันบันเทิงนะครับ ตัว ea ยังเป็น bearish อยู่นะครับมันเป็น bearish อยู่ ea ก็จะเจอกับต้านแรกก่อนนะครับที่ หกสิบสอง นะครับ แล้วก็ หกสิบสี่ ถัดไปที่ หกสิบเจ็ด นะครับสำหรับ ea นะครับ ไซด์เวย์มาในกรอบค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ไปไหนนะครับ ไม่ไปไหน อืม อ่ะ นะครับ ถ้าผ่าน หกสิบจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปได้นี่ก็ อืม น่าลุ้นเหมือนกันนะครับสำหรับตัว ea นะครับ วันนี้ไปเทสแล้วไม่ผ่านนะ คัดเมื่อหลุด คัดเมื่อหลุด ห้าสิบแปด บาทต่ำลงมานะครับ ก็คัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ หก ตัวนะครับ เทรดโดยคมนวังเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ